อ่ามาแล้วครับผมพ่อเอียสวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดี
โอ้ไม่ได้เห็นหน้านานนะพ่อเอียเนาะ
ไปไหนไปไหน
ครับผมสบายดีพ่อ
สบายอยู่ใครอยู่
ครับ
ทางวันนี้อยู่บ้านไปตะนา
โอ้วันนี้มาตรงจังหวะพอดีเนาะพ่อเอียเนาะครับผมโอ้ กำลังนั่งทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
มานั่งเราตอกหัวเศร้า
จะทำอะไรครับจะทำ
ทำตุ่ม ทำตุ่ม
โอ้ทำกรงนก
หกลูกหกลูก
อื
เออ
มครับครับตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วเนาะพ่อเอียเนาะ
ได้อยู่
ครับผมก็ จำผมได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
อ่านึกว่าจะลืมผมแล้วนะครับผมก็มาเยี่ยมนะครับ
อยู่นี่ว่าเสมอ
ครับอยู่เขาสวนกวางเหมือนเดิมครับพ่อเอีย
ว่าจะไปเรียนบ่ได้ทางกลมยากว่าไป ทางกลมไปยากเลยว่าไปไหมผมไหม
<laughs> ครับผม ตอนนี้กำลังได้กี่ใบแล้วพ่อทำกรงตอนนี้
นี่หัวจะเราตก
โอ้เพิ่งเพิ่งเพิ่งเป็นไงขายดีไหมช่วงนี้
เพิ่งเราตก ก็ว่าดีปานไหนก็ว่าดีปานไหนเรื่อยๆอยู่
เรื่อยๆปะ โอ้
งวดก้อนเหลืออยู่สามหน่วย
โอ้ครับครับครับ เหลืออยู่แค่สาม
เหล็กซุ่มซุ่มโซโล่ซุ่มโล่ไหมดู
ครับ โอ้มีแบบโลด้วย
โล่โล่นี่
มีแบบโลนะครับพี่น้องอ่า
เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้
กรงเป็นแบบโลนะครับ
ครับสายไฟ
ซี่เป็นโลจากสายไฟเนาะพ่อเอียเนาะ
สายไฟครับผม
โอ้ สวยสวยพ่อเอีย นะครับอ่า อันนี้ถือว่าเป็นวิวัฒนาการแบบใหม่เนาะพ่อเอียเนาะ
ครับผม
แต่ก่อนเนี่ยมีแต่ไม้ไผ่อย่างเดียว
ไม่ไม่ไพ่
ครับ
มีบ่ของดีเลย
<laughs> เดี๋ยวก็จะเพิ่งถามของดีผมก็จะมาถามของดีกับพ่อเอียนี่แหละครับผมอ่า อันนี้คือแบบโลทีนี้ไปดูแบบรุ่นเดิมนะครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ก็คือแบบไม้นะครับโอ้อันนี้เดินมาสวยเลยพี่น้อง
ไม่ สวยอยู่
เนี่ยครับพี่น้องของพ่อเอียนะครับนี่
สวย
ทรงของพ่อเอียนะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ อ่า ช่างของ อ่า ที่ไหนก็จะเป็นแบบนั้นตลอดนะครับ ข้างล่างนี่ใช้อะไรพ่อเอียขัดเป็นขดเป็นข้างล่างนี่ครับเป็นไม้เป็นเครือไม้เหรอครับหรืออะไร
ไม่ไม่ เครื่องไม้เครื่องไม้อันไม้
โอ้
เครื่องไม้มันดอกเครื่องไม้
ครับ อ่าเครืออำไอเนาะ
ทำไอ
<laughs> ครับอันนี้ภาษาอีสานเรียกนะครับแต่ต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งว่า อ่ามันคือเครืออะไรที่เป็นภาษาไทยนะครับโอ้สวยสวยครับใบเท่าไหร่แล้วพ่อนี่ตกใบเท่าไหร่ครับนี่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ตุ้มสองร้อย
สองร้อยห้าสิบแล้วก็ไซส์เล็ก สองร้อย
จะเล็กซุ่มมันเล็กมันน้อยกว่ากัน
ครับ อ่า
ซุ่มไปจอม สองร้อยซุ่มเสียบ
อ๋อครับครับครับ อันนี้เสียบ
เสียบจอม
อ่า เสียบจอม
เห็นเนี่ย
พวกนี้ถักใช่ไหมพ่อ
ครับครับ
อ่า อันนี้ครับ โอ้ ครับ อันนี้ถักนะครับ อันนี้สองร้อยนะครับผม
ว่าจะไป
อันนี้สองร้อยห้าสิบเนาะพ่อเอียเนาะ
ผมครับผม
ครับ
สวยรุ่น
อ่ะ สวยสวยครับ ทีนี้พ่อเอียได้ทำไอ้ที่ใส่นั่นไหมครับ ที่ใส่อาหารนก จากการสานอย่างนี้ จากการสานไม้ไผ่
ไม่ได้เห็ดตะกี้เห็ดอยู่
แต่ก่อนนี้ทำอยู่ใช่ไหมครับ อ
ครับเห็ดน้อยหน่อยื
ม ถักใช่ไหมครับ
เห็ดปูน้อยสาร
ครับ
น้อยอมๆ
ครับ
เหมือนโป๊กเผานะนั่งดู
อ๋อ ตอนนี้พ่อเอียมาใช้ อ่า
โป๊กเผาอะ
อ่ากะลามะพร้าว
ครับกำครับกำมะเผาเฮ็ด
ครับ ง่ายดีเนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องสาน ไม่ต้องนั่น
ทั้ง ครับผม
แต่ก่อนนี้ทำ
ครับ
ถ้าเกิดให้ทำนี่จะทำได้ไหมยังจำได้ไหมพ่อ จำได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
อ่า
สารน้อยๆเสียสารเหมือนเนี่ยเนี่ยนี่ไหม
ครับ
เหมือนโป๊กเผานี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
สารน้อยบอมเสียเนี่ย
อืมครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่นตัวคือบ่
ครับ
เนี่ยแล้วงานก็เสร็จแล้วยาวจุโลกขึ้น
ครับ เอาไอ้ยาวๆก็ทำได้
ได้
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนได้หมดเฮ็ดเฮ็ดได้หมด
นะครับ ครับ อืม อันนี้เท่าไหร่นะ ลืมถามราคาพ่อไอ้ที่เป็น เนี่ยสิ
ที่ว่าห้าร้อยใจอาจารย์
อ่า อันนี้ตกห้าร้อยนะพ่อเนาะ ครับ
มันยากกว่ากัน
อืม
ผมพ่อซื้อได้ล่ะ
ครับ
ห้าร้อย
มันทน
ทน
<laughs> อ่า ใช้ได้ตลอดอ่ะ
มีทำไมจะ คอดอย่างเดียวไหมกับจอม
ครับ อันนี้ก็
ไม่มีผูไง
ครับ ใช้ได้นะครับ ก็วันนี้ว่าจะมาสั่งนี่แหละ ให้พ่อเยียทำให้สักชุด
เฮ็ดหยัง
กระปุกอาหารนี่
โอ้ โอ้ย หมดหมดคือไม่หมดแล้วสารพักจักหมดลงดู
อ่า ครับ
จักจังหมดลง
ก็จะ
มันจะได้เฮ็ดหมู่ เฮ็ด เสียสารตุ่มก่อน
อ่าครับครับ
เนี่ย
ทำกรงก่อนเนาะ
สาร ครับผม
ครับ ก็เป็นไงช่วงนี้ได้ออกต่อไหมพ่อช่วงนี้
บ่ค่อยไปตัวยากยากน้ำหน้า
อืม ครับ ช่วงนี้ช่วง
ทางกับความยากแล้วผมเลยบ่ใครไปไสเดี๋ยวนี้
ครับ
เขากวงที่กี่ไปดูเด้
ครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อยเดี๋ยวทางไปยาก ถ้าไปหน้าหน้ายุดเหนือแต่มันออกทางไหนเห็นบ่
ครับ
ทางเวทนี่นี่
ครับ ก็ไม่ค่อยได้ไป
บ่ค่อยได้ไปไปไปมันได้ไปซ่อมหน้าแล้วก็แล้วไปเลยนะ
ครับ อืม ครับ
มื้อเช้าไปอยู่
แสดงว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีนกเฉลยใหม่เข้ามา เพราะว่าไม่ได้ออกต่อ
บ่ได้ต่อบ่ได้ออกต่อ
ครับ
เขาไปต่อเขาบ่ค่อยได้ดอกเดียวนี้
ก็ อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้ค่อยได้ มันเงียบเว้น
ช่วงนี้มันออกหรือยังพ่อ สมควรออกต่อหรือยังช่วงนี้ หรือ หรือต้องรอยังไง
เนาะ พุ่นแล้ว ยามนี้บ่ได้บุนี่
<laughs> มัน
ได้ทุกยามมันขึ้นถูกตัวหวง
อืม ถ้าถูกตัวหวงนะพ่อเนาะ
ครับ
เหยียบ อ่า ถ้าไม่ ถูกตัวหวงถึงจะเป็นฤดูมันก็เหยียบยากเหมือนเดิมเนาะพ่อเนาะ
ยากเหมือนเดิม
วันนี้ก็นี่แหละ เดี๋ยวก็ จะให้พ่อทำอยู่แต่ว่าต้องรอเนาะใช่ไหมพ่อ
รอรอ
ครับผม อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ก็รอไปก่อน
ตามหน่อยๆหน่วยยาวจะลดค่านี่ก็มีเห็นบ่
ครับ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 
หน่วยทอนี่
ครับ
จ่อปาก ก้นก้นสมมุติว่าก้นเนาะนี่ก้นมันจอนี่
อ่า ครับ
เฮ็ดฟองโซ่นี่
ครับ
มาสั่งนั่งเสียบขึ้นพี่
ครับ
เสียบขึ้นพี่แล้ว
ครับ
เสียบกระโดขึ้นพี่เห็นบ่
ครับ ให้เอาอาหารใส่
เนี่ย อาหารใส่นี่
ครับ
เฮ็ดอยู่บ่เซาเฮ็ดซุอย่างล่ะตะกี้
ครับ ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีคนสั่งนะพ่อ
ซุมื้อ บ่มีคนสั่ง
มันมันมันใช้ไอ้พวก
คนก็บ่ คนก็บ่ค่อยใส่คนใส่แต่ปองแต่เป่งเสียใส่ปองใส่
อ่าครับ ง่ายๆดี
นกนกเขาน้อยนี่นกเขาน้อยไปใส่
อ่าครับอ่ากรงนะผมมีแล้วกรงมีแล้วนะครับกรงมีแล้วแต่ว่า
โอ้
เหลือแต่กระปุกอาหารมัน
อืม
อ่า อยากให้แบบว่าเป็นแบบลายรุ่นเก่าก็คือแบบลาย อ่า ไม้จาก ไม้ไผ่นะ
แบบแนวเอา
ทำให้ผมสักชุดหนึ่ง
เอาแนวใด
นะครับ เอาแบบยาวนี่แหละ
เงา
ครับ เอาแบบยาว
เงากโรขึ้น
ครับ เอาจะคิดเท่าไหร่ก็คิดแต่ว่าให้ผมสักชุดหนึ่งสัก หรือมันใส่อันเดียวเหรอ
ใส่หน่วยลานตัว หน่วยลานมุ่นก็แนวอื่นใส่
อ่า ครับ
เขาใส่ใส่แตะเข่าเถอะซึ่งมือมันสิใส่ฮอดหัวหารหู
ครับ ครับ เอาถ้างั้น ผมเอาสองอันได้ไหม
แนวยาว
ครับ สองอัน เนาะ ทำเป็นสองอัน อันนึงใส่หัวอาหาร อันนึงใส่ใส่ข้าว
ข้าว
เนาะ
ครับผม
ครับ ก็จะ อ่า
ถึงเวลาย่ำย่ำไหนบุ
เอา <laughs> เดี๋ยวผมจะมาเรื่อยๆหรอก <laughs> มาเร่งให้ นะครับ วันนี้ก็ไหนๆก็มาแล้ว
ครับผม
ขอจะขอแบ่งกรงไปอีกใบหนึ่งวันนี้ นี่กรงไม้ไผ่
ครับผม
ใบหนึ่งเนาะ
ครับ
ในราคา
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็จะลดให้เหลือสองร้อย
โอ้ โหเลยเดียวตัวอาจารย์
อ่า
ตุ้มรุ่นนี้
ครับ นี่นะครับ ใบนี้นะ
สวย
อ่า นี่แหละ ให้ผมนี่แหละนะครับ อ่า ก็ช่วยกันครับพี่น้องนะครับ เห็น อ่า นี่แล้วก็
สวยตุ่มน้อยสวยอยู่หรอก
อ่า ครับ ช่วยกันเอาไปใส่นก นะครับ อ่า ทรงอีสานจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ อ่ะ เอา เอาอะไรออก มีของแถมไหมนี่พ่อ มีอันนี้อะไรแถมให้
ลวด ออกไปยังอาจารย์ออกไปยังว่าไม่อาจารย์
<laughs> อ่า เอ่อผม โอ้ เบาเลย เอาลวดออกแล้วเบาเลยทีนี้ นะครับ นี่ฮะ
สวยตุ่มน้อยเบิด
ก็ถือว่า
นั่น
วันนี้มาเยี่ยม
คู่คู่กัน
อ๋อ คู่กันใส่นกแล้ว
ใส่หมกแล้ว
ครับผม อ่า มีถาดรองขี้ให้พร้อมนะครับ ผมใส่ ถาดนี้ให้พร้อมนะครับ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วก็ อุดหนุนสัก สักหนึ่งใบนะครับ เอาไป อ่า ใส่นกนะครับ จะได้เป็นโซน ก็คือพูดง่ายๆว่าจะสะสมนะครับ นี่คือของพ่อเอียจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ เห็นที่ไหนก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็อันนี้ แบบนี้นะครับผม อ่ะ ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝาก อ่า กดไลค์กดแชร์ นะครับ เพื่อแรงใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับท่านที่มาใหม่ก็ลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อเอียไปก่อนพ่อเอียสวัสดีครับ ครับก็หลังจากที่นะครับไป พบนะครับพ่อเอียมาแล้วก็มาพบกับพ่ออะไรครับผมพ่ออะไรผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมครับไหนๆก็มาแล้วก็บ้านไม่ไม่ห่างไกลกันนะครับ ก็ มาหาจนได้นะครับ วันนี้มาแวะนะครับ ได้ยินข่าวว่าไปเอานกอ่าแถวแถวบ้านผมมา
ครับ
ตัวหนึ่งเนาะพ่ออะไร
ครับจากจากพ่อกอง
โอ้นกพ่อกอง
นกพ่อกอง
อ่าถูกใจไหมทีนี้ตัวนี้
ถูกใจแต่ผมยังไม่ไม่ไม่ไป ไม่ทันไปใส่ดู
อ๋อยังไม่ได้ลอง
ยังไม่ลอง
นะครับเอามาในราคาเท่าไหร่กี่เท่า
สอง
สองเท่า
สองสองเท่าหกหกแดง
หกแดง โอ้ไม่ธรรมดานะครับยี่สิบหกแดงนะครับ นี่แหละครับตัวที่คูณอยู่ใช่ไหม
ครับ
โอ้คึกนะครับนกเริ่มคึกแล้ว ครับ นกขนเพิ่งเต็มใช่ไหมพ่ออะไร
ผลคุณเต็ม
ไหนได้ลองเทียบคูให้ฟังหน่อยพ่อเป็นไงมันจะ เป็นยังไงบ้างอะนะครับลองฟังเสียงดูนะครับวันนั้นผมก็ไปถ่ายอยู่เนาะแต่ว่าผมจำไม่ได้หรอกครับว่า
ครับ
มันเป็นตัวไหนนะครับซึ่งอ่ามันนกเยอะนะนกพะกองเยอะเหมือนกันนะครับ อ่าวันนี้ก็ตามมาดูนะครับได้ยินข่าวแว่วๆนะครับว่าไปเอานกแถวๆบ้านผมมา <laughs> อ่าจะเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้ในราคายี่สิบหกแดง นะครับเอา ฟังเสียงหน่อยครับ อืม ครับ อ่า โอ้ครับเสียงมีแต่เสียงกลางแล้วนะครับนก
นกเสียงกลาง
ครับ อ่า ครับ โอเคครับเพราะอะไรครับโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอดูตอนลองเนาะเพราะอะไรเนาะ
ครับครับ
ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นก็คือ อยู่ในกรงนี่มันอาจจะแจ่มอยู่แล้วครับดูครับค้าง <laughs> เอออ่า นี่ครับ ตามที่เลี้ยงมานี่กี่เดือนแล้วพ่อนี่ไปเอามานี่นานหรือยังพ่อ
สี่เขาเดียน
ประมาณเข้าเดือนแล้ว
ครับที่เขาเดียน
นะครับ ไปเอามาช่วงมันถ่ายคนอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย เอาตอนนี้ก็เป็นไงขึ้น
ขึ้นแล้วนกคึกแล้ว
เอานกคึกแล้ว
คึกแล้ว
พรุ่งนี้วันหยุดเป็นไงพรุ่งนี้ว่างไหม
พรุ่งนี้ว่างไป
โอ้ไปได้แล้วเนาะพรุ่งนี้เนาะ
ครับ
อดมาหลายเดือนแล้วใช่ไหมนี่
หลายเดือนแล้ว
อ่าไม่ได้ออกสักทีนะครับเพราะอะไรก็แกก็มีร้านนะครับก็ไม่ค่อยมีคนเฝ้านะอะไรเนาะก็ได้ได้เฝ้านะครับก็เป็นธรรมดาครับก็ มันจะมีช่วงยุ่งช่วงยากของแต่ละคนอยู่
ช่วงยาก เวลาว่างก็
พรุ่งนี้นะทีมงานหรือยัง
คุยกันแล้ว
อ๋อคุยกันแล้ว
คุยกันแล้ว
ว่าจะ
ว่าจะไป
ออก
จะออกพรุ่งนี้
อ่า ครับโอ้
ประมาณสี่ห้าต่อ
ประมาณสี่ห้าต่อ
ครับ
จริงๆแล้วอ่าบ้านคำบงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจุดใหญ่เหมือนกันนะครับที่มีเซียนนกเยอะมากนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ เท่าที่มีเท่าไหร่พ่อเซียนนกที่เท่ากะประมาณเอาประมาณ
ประมาณ
สิบขึ้นได้ไหม
สิบขึ้น
สิบขึ้นนะครับถือว่าเยอะมากนะครับคำบงนี่แต่ก่อนนี่ทำไมผมเป็นเด็กนี่ ผมก็รู้ว่าบ้านคำบงนี่คือเป็นเป็นอีกหนึ่งจุดที่มี
ลำดับเลย
เซียนนก
เออเซียนนกเยอะ
เยอะที่สุดนะครับเยอะที่สุดเลยนะครับบ้านคำบงนี่นะครับ แต่ราคาก็แรงแต่ก่อนผมเป็นเด็กเนาะยังไม่อ่ามีเงินมา หาแบ่งหาซื้ออย่างนี้หรอกนะครับแต่ก่อนแต่ว่าได้ยินประวัติอยู่ว่าคำบงนี่คือนกเยอะแล้วก็ราคาก็ไม่ใช่ธรรมดา นะครับพรุ่งนี้ออกต่อแน่นอน
พรุ่งนี้ออกแน่นอน
อ่าเดี๋ยว ไม่แน่เดี๋ยวผมอาจจะมาร่วมทีมด้วยก็ได้ นะพรุ่งนี้
ครับ ไปด้วยกันก็ได้
ครับก็จะที่รู้จักก็จะมีอาจารย์รวยหนึ่งคน
<laughs> รวย มียาว
นะครับ อ่าครับ
ดารา
ครับ
ก็ช่างเลิน
อ๋อ ช่างเรือนนี่รู้จักเป็นช่างตัดผม
ครับ
นะครับก็จะ ออกลุยกันพรุ่งนี้
ดูกันพรุ่งนี้
นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ โทรมาหาอาจารย์รวยอีกครั้งหนึ่งว่าจะออกประมาณกี่โมงสมมติออกเช้าไหมพ่อออกกันประมาณกี่โมง
ครับ ประมาณสองโมง
สองโมงครึ่งถึงนี่ไหมไม่เกินนี้เนาะ
สองโมงครึ่ง ไม่เกินนี้หรอก
ครับครับครับเอายังไงเดี๋ยว ก็จะเพราะว่าผมไม่เคยมากับทีมนี้สักทีนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากมีโอกาสก็อยากมาร่วมกับทีมนี้อยู่เหมือนกันนะครับก็มากินข้าวปลาร่วมกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ ยังว่าคุยกันครับหมู่นั่นเขาว่าเฮาไปร่วมพระเจ้าร่องเมืองจักงวดเพียง
อ๋อ
เกียงบ่จริงเฮาก็ไปร่องเมืองเพียงว่าซั่นเนาะ
อ๋อหมายถึงว่าจะไปร่วมกับทีมผมที่น้ำพองใช่ไหมครับครับก็ไปครับผมอ่าก็ไปก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยนัดกัน
ครับ อืม ครับ
ครับไม่แน่พรุ่งนี้ผมตั้งใจเวลาถ้าไม่ติดธุระคือพรุ่งนี้ จะมากับอ่าทีมพ่อไร
ครับ
นะครับเอามากินข้าวป่ากันเนาะพ่อเนาะ
เข้าป่า
อ้าวก็ประมาณนี้ครับอ่าไม่มาก็ไม่ได้ครับมาถึงคำบงแล้วก็ต้องมาหาพ่อไรอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวค่อย
ครับ
เดี๋ยวมาหาพ่อเอียแล้วไม่แวะพ่อไรเดี๋ยวพ่อไรน้อยใจนะครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆกันก็ไม่แวะนี่ก็กระไรอยู่นะครับผมมาก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะพ่อเนาะพรุ่งนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อไรไปก่อนครับพ่อไรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ